วิดีโอนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศเข้าครัวกันบ้างเป็นการอธิบายการทำอาหารเป็นภาษาดัตช์นะคะคำแรกนะคะหุงข้าว cook ok the right. ok right. e rice cook the rice ik g a r y s t o k e n ik g a r y s t o k e n ฉันจะหุงข้าวตั้งหม้อบนเตาไฟนิ่ม p u ว่า zet de pan op het vuur เ e t de pan op het vuur. ผัดหอมหัวใหญ่ให้เป็นสีเหลืองทองด้วยน้ำมันเล็กน้อย Verhit e e n s c ก e u t น e o ม i น en ะ r u i t h i e ย in d น ui goudbruin. ีระลยคนี้นะคะ Verhit e ้ n s c h e u t j e คือใส่น้ำมันสองสาช้อนนะคะ Een s c h e u ด j e คือว่า เทลงแป๊บหนึ่งอันสเกอร์จโอลีแอนฟราชเฮียร์อินเดอเออขาวจบรังแล้วก็เอาหอมหอัวใหญ่ที่หั่นแล้วนะคะลงไปผัดให้เป็นให้สุกอันแหละคือให้เป็นสีเหลืองทองกบอกแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด2นาทีฟูกเดอเคอรี่ปัสตาตูแอนรวบัก2มินาที กลอริปาสตาคือพริกพริกแกงอาจจะเป็นครุเนเกลอริปาสตาพริกแกงเค็มหว,วานหรือเคเลเกลอริปาสตาพริกแกงกะหรี่มัสมันเกลอริปาสตาโรดเกลอริปาสตาพริกแกงแดงพริกแกงเผ็ดนะคะใส่ผักลงไปฟูครุนเตตูฟูครุนเตตูต คนอย่างระมัดระวังอย่าให้ผักเละนะคะเข็บ for 60โอห์มเข็บ for 60โอห์มคือว่าคนกลับเบาๆนะคะ for 60อุ่นหรือต้มไฟอ่อนๆประมาณ3-4นาทีเฟอร์วาร์มให้เกลือ3-5นาทีเฟอร์วาร์มให้เกลือ 3-4มถึงสี n เติตนมน้ำถ้ามันแห้งไปฟ o วดน e r อ s ลส t e d ่จ o ฟูก wat w a ั l s het te droog wordt. แล้วก็ประโยคต่อไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำมะนาว b r รก g o ส s m a a ์ Met fish sauce and l i m o ซับฟิชซอ s ฟิชซอสแ s ะลิ้มมู n ซับนะครัลิ้มูนคือมะนาวเขียวๆบ้านเรานะคะแล้วถ้าเป็นสิตรุ่นก็คืออันลูกใหญ่ๆเหลืองๆมะนาวสีนะคะเสิร์ฟแกงขวานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ serve the curry Met de rijst. Servier de groene curry met de rijst. Koe met mijn mooi En leo pak wij rooster de cashewnoten en zet weg. Rooster de cashewnoten en zet weg. ใส่น้ำมันลงผัดกระเทียม2ที Verhit de olie en fruit de knoflook 2 minuten Verhit de olie en fruit de knoflook 2 minuten Fruit ็แปลว่าผล,ลไม้แปลได้2อ,อย่างนะคะผล,ละไม้ก็ใช้คำนี้แล้วก็ผัดเร็วๆนะครับใส่ไก่ลงไป แล้วผัด3นาทีใช้ไฟแรงฟูกเดกะิปถูและรัวบักอบฮู๊ฟือร์3นาทีฟูกเดอะิปถูและรัวบักอบฮู๊ฟิอร์3นาทีใส่ปาปริก้าหอมสดซอสปรุงรสและน้าปลาผัดต่อ2นาทีฟูกเดอะปาปริกา Bosuitjes, sojasaus en vissaus toe. En roerbak nog twee minuten. Voeg de paprika, voeg de bosuitjes, voeg de sojasaus en vissaus toe. Ha, voeg toe. Nee, ik ben gaan koekan. voeg toe. Niet koekan. แอนรัวบักนกเมินตนผัดต่อไปอีกสองนาทีใส่เม็ดมะม่วงลงไปแล้วปรุงรสเช็เดคัตชิวโนต์เอร์ดอร์และบริงอัสมาคเช็เด t ชิวโ er นต์เอร์ดร์แบริงอ์นคคือผักเอาเม็ดมะม่วงหิมพานนะคะลงไปแล้วก็คนคน โรยหน้าด้วยผักชีที่หัน่นหยาบๆอันนี้ขาดไม่ได้คือสิ่งที่ทำให้สวยงามเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะคะเ <laughs> บสตรย์รอยัลเม็ดกรฟ์เกสเนดเอนเฟอร์เซคอริยันเดอร์เบสตรยรอยัลคือใส่เยอะๆไม่หวงใส่รอยลัลใส่แบบไม่หวงเลยเม็ดกรฟ์เกสร์เนด เฟร s ก c ร r i a น d ด r ์ผักีสดๆแล้วก็หั่นแบบหยาบๆนะคะไม่หั่นละเอียดลวกถัว่วลันเตาแล้วล้างด้วยน้ำเย็นต้กดิเปิชีสในสามถึงสีนเบ็ข่าให้มียังกอบอยู่ต้กดิเปิ d ชีสในสามถึงสีนเบดขาร ยังกรอบอยู uh. ่ spulze in een v e r g i t onder koud stromend water en laat goed uitlekken spulze in een v e r g i t the sai กชรแล้วก็ไปล้างน้ํา onder koud stromend water คือน้ําน้ําก๊อกที่เปิดออกมานะคะให้มันไหลผ่าน en laat goed uitlekken แล้วก เอาวางไว้ให้เสดด่นน้ำนะคะหั่นมะม่วงสุกเป็นชิ้นเต๋า snijd mango in b l o k j s snijd mango in b l o c k i s h หั่นหอมสดหย,ยาบคือ s n i g h t bos uitjes in g r o f e stukjes หรือ k r o f e s t ü c k e n s n i g h t bos uitjes in Grove stukken. Bos uitjes. Dan ja, pak om om. Ja. Bos uitjes in grove stukken. Haar neersteek bent geen baan voor Snijd de biefstuk in dunne repjes. Snijd de biefstuk in dunne repjes. เอากระทะตั้งไฟสูงให้ร้อนจัดแล้วใส่น้ำมันลงไปใส่เนื้อสเต็กที่หั่นแล้ว f e r ร a ว m ร์มอินวอก l ็อด n ล h ยแ t น e ์ฮ a r เฟ n ร o วาร์มอินวอก h e ด a ล d ย e r น a ์ฮ h แล i เฟรวาร์แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปแ n d เฟ r ร a ว m ร์มเฮียร์อินอิกระทะนะฮะเดอะโอ ผัดเนื้อด้วยไฟสูงจนเป็นสีน้ำตาล f o e g de biefstuk toe en bak ze op hoog vuur. Snel bruin. f o e g de biefstuk toe en bak ze op hoog vuur. Snel bruin. เนื้อสเต็กค,คงไม่ผัดนานนะคะประมาณ1น,นาทีถ้าไฟแรงนะคะตักเนื้อที่ผัดแล้วพักไว้ Zet de biefstuk apart. SET THE b e f f s ติก a a พเปผัดถั่วลันเตาหอมสดและมะม่วง2-3นาทีรั่วบัก THE ะเบล o ิชอ a n d m แอนด์มัต minute n r รั่วบัก THE ะเบลจิช u อส n m a n อนด์ังวต minute n ใส่เนื้อลงไปผัดแล้วปรุงรส Voeg de biefstuk toe en breng het gerecht op smaak. Voeg de biefstuk toe en breng het gerecht op smaak. Zijnekai reu komt tot tennastatekadai. Vervang de biefstuk door kefilee of garnalen. เ e r ี่ยนเด็กบีฟสติกด้วยกิฟเล่ย์หรือกึ่งนั่ BREAK THE IRON b o โบว e เ o m กก้มตีไข่บนบนถ้วยนะคะเอาถ้วยมาวางไว้ข้างล่างไม่งั้นถ้ามันแตกมันจะหกใช่ไหมคะต้องตีบนถ้วยอันนี้เรารู้กันแต่ใช้คำยังไงล่ะใช้คำว่า BREAK THE IRON BOW ว์ e นเอ็นก้ ตีไข่ให้ฟูแตกด้วยช้อนซ่อม and กลอบเซอร์ลอสเม็ดอันฟอร์กต่อไปนี้เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ300กรัมขลับ i ข้าว300กรัม a n นโครเต้ผักโซยผักโซยนะคะผักใบกเขียวเนาะผักน้ำมันงา 3 eetlepels, sesamolie, tapen, 1 eetlepel, met mij S. Na 1 eetlepel, 3 eetlepels, sesamolie. 400 gram grote gepelde garnalen, dievris. 400 gram grote gepelde garnalen. คาร์นาลด f r e e ชหรือสดก็ได้นะคะ Di ฟริชก็ได้ d i f r ิ e ก็คือแช่แข็งกุ้งสด400กรัมตัวใหญ่ๆนะคะกุ้งสดที่แกะกระดองออกแล้วเนาะฮะแกะเปลือกหรือแกะกระดองเท <weet and look> รเจนโนอล์กระเทียมนะคะก <look> <look> นัฟลูกเทรเจนนก็คือสองกรีบนะคะ ตนแปลว่านิ้วเท้าด้วยแล้วก็ไปแปลว่ากรีบด้วยนะคะแปลได้สองอย่าง in p l u c t i c ก็กระเทียมมาซอยหรือว่าทุบก็ได้นะคะ in e a t l a b e l v e r s e h e m b e r g r a s p e d in e a t l a b e l v e r s e h e m b e r g r a s p e d g r a s p e d นะคะฝนกระสป ฝนฝอยหั่นละเอียดก็ได้นะคะฟเฟร์เซอร์แคมเบอร์ก็คือขิง <King, S 2> นะคะเอ็นโรดเดปเปอร์ทาทวโรดเดปเปอร์จาจิสเปอร์ไวเดอร์ทดุนริงเกจิสเคสเนดนพริกแดงนะคะพริกชีฟ้ฟ้าเอา,มาเมล็ดออกแล้วก็หั่นเป็นริงเกจิสหั่นทั้งลูกเลย ให้เป็นรูปวงแหวนนะคะ In rodeu and dunne patches In rodeu in dunne patches นะคะ,นะคะถ้าหั่นเป็นรูปวงแหวนวงกลมนี่จะ ringes kesneden แต่ถ้า in dunne patches ก็คือหั่นให้เป็นทางยาวนะคะเป็น patches หั่นทางยาวให้เป็นชิ้น 4 eight lepus pindas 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 med komma si og s. Æd si Æd pindaas. Æd pindaas. Æd pindas Æd half Æd pindaas. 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 eight สามปลาสามชอ้มนอน,ชโนโตน๊ะ105กรัมออนเกซเซาตันแคชูโนตันออนเกซเซาตันยังไม่ใส่เกลือเม็ดมะม่วงหิมะพานนะคะ1นึรกรัมกิบฟิลีอินเรปิสอกไก่หั่นเป็นชิ้นยาวนะคะทวโรเดปาปริกาสปาปริกาสองลูกแล้วก็หั่นเป็นทางยาว สาม a ปด l ้อนโ s ๊ะซส a c u c e เหลือซอสปรุงรสสองร้อยกรัมเปอกชิสเปอกชิสก็คือถัวดัลเบฟสตึกอินรีพิเนื้อสันหันเป็นชิ้นยาวนะฮะโรดเตยสกริปั a ต t าพริกแกงเผ็ดแกงแดง g กัว h e t เตคือบวบสีเขียวนะคะเขาเรียกกัว h ชตเตเขียนด้วยตัว เรตเตอร์ไม้ i s ลฟ s ฟิสไมมาอนะคะไม้กอลฟ์ฟิส r อลฟ์ก็คือกระปุกออนเฟ i ชกอ r i เอนเดอ c o ผักชีโคโคสมัลกกะทิ s o ปอร์ซิบอนเชถั่วแขกปมปูนฝักทอง ซเกรน้ำตาลเตาเกเตาเกเตาเกคือถวงอกเอนไอทเวไยรนนะคะไข่นะ,ะอันนี้เป็นอาหารที่ยยดาวทำบ่อยๆนะคะจะเป็นคําพวกนี้ส่วนที่นอกเหนือาจากนี้คือแฟนไม่ค่อยทานยเดาวก็ไม่ค่อยทำนะคะจะทำบนไปเวียนมาอยู่นี่ไม่เกี่ยน้องขาปีกไก่อะไรพวกนี้ก็นานๆจะทำที อันนี้ก็นี้แค่นี้นะคะวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะคะพบ,พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดี